สวัสดีตอนเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าลมก็ยังเต็มคาราเบลนะครับผม ว้า ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม จุฬาส่วนลบเมตรห้าสิบ อ้าวผ่านแล้วนะครับบานนี้ เหลือปรับสนุนิดหน่อยครับ เสียงม้วนเขาล็อกมาไหนอองลองครับ แต่จูนได้มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ มันจะอองลอง <laughs> ลอยอองลองครับมันจูนได้ ตามสูตร เปลี่ยนหัวให้เพิ่นใหม่ครับ ใส่หัวเมตรสี่สิบนะครับผม จากเมตรยี่สิบ นิ่งเลยแล้วครับบานนี้ นี่ครับอองลอง โอ้ปวดดินคอครับสิเลื่อยเสือกละสิเลื่อยลักเลย ดัน หมุนลง โอ้ แปดสิบห้าองศาครับ เส้นเสือก กันขึ้นไปสุดแล้วก็ม้วนแล้วครับบาน สุดเสือกมาตำล่มบาน เดินนิ่ง โอเคครับผมมาทานแล้วพร้อมเดินทางนะครับ แก้สนุกแล้วก็แพ็คเลยบานนี้ รอรับได้เลยครับผมทางขอนแก่นร้อยเปอร์เซ็นต์ มือนว่าติดไฟเด้อมือน ครับทีมงานไปมีตติ้งมือน ล่มมองเสือครับตอนนี้ เทศให้นักไปเลย การลานไม่ต้องกลัวครับผม รับประกันไม่มีหักแน่นอนนะครับผมกลางอากาศนี่ เพราะนั่งนักแน่ล่ม อัดให้มั่นใจนะครับจึงส่งเอา สังเกตปีครับ ตัวนี้กลางๆไปดันจังหน่อยนะครับผม ดันหน่อยๆถึงหนักเลยนะครับ แต่ว่าลมสามสิบนี่สบายครับเล่นสบาย จุฬาส่วนลบเมตรห้าสิบนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอพักก่อนนะครับผม หยุดทุกอย่างนะครับผม พักผ่อนหย่อนใจก่อน เดี๋ยวมีอารมณ์ก็จังสิมานั่งเฮ็ดไว้เล่นนะครับบาดนี้ แต่ครูบาอาจารย์ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ก็จังมาปิดเอาเด้อครับ นี่แหละครับรับแล้วมัน <laughs> สาเพิ่นนะครับเกรงใจเพิ่นนะครับผมเหิง แต่ว่าเลาะเล่นกินก็อยากให้งานมันออกมามีคุณภาพที่สุดแหละครับ บ่อยากให้มโนโมมีไปนะครับผมอยากให้มันมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นใช้งบประมาณ ก็หลายบาทนะครับในการซื้อนะครับผมฉะนั้นแล้วก็เต็มที่นะครับวาล์วตัวนี้เกือบ โอ้เกือบเดือนแล้วครับ ขอบคุณเด้อครับผมเพิ่นก็ยังถานะครับผมจัดเลยเพิ่นว่านะครับ พี่ครับลม ปืดๆเลย เทศให้อีกแล้วครับมื้อนี้ แต่ก็นิ่งแล้วครับผม ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ สู้เอา มาตรฐานครับผม